เลือกถังบำบัดน้ำเสียยังไงให้เหมาะสม วันนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโตต่อเติม ถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยครับ เราควรที่จะเลือกขนาดให้เหมาะสมกับผู้อยู่อาศัยภายในบ้านนะครับ ถ้าเราเลือกถังที่มีขนาดใหญ่ไป ก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณในการติดตั้ง ถ้าเราเลือกขนาดที่เล็กเกินไป ก็จะทำให้การบำบัดน้ำเสียเนี่ยบำบัดได้ไม่ทัน ซึ่งวิธีการคำนวณถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยคำนวณได้ง่าย ๆ เลยครับคำนวณได้นะครับ เริ่มจากว่าคนเนี่ยปกติจะใช้ปริมาณน้ำครับประมาณ สองร้อย ลิตรต่อวัน ซึ่งเราจะคิดปริมาณน้ำเสียเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำ สองร้อย ลิตรครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าสู่สูตรคำนวณเลยครับ สูตรคำนวณนะครับก็คืออันดับแรกเลย เราใช้จำนวนคนครับจำนวนคนอย่างเช่นใช้ทั้งหมด สาม คนนะครับ เราก็จะคูณเข้าไปกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ สองร้อย ลิตร หลังจากนั้นเราก็ไปคูณกับจำนวนระยะเวลาในการบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งจะประมาณ สอง วัน เพราะฉะนั้นในสูตรคำนวณของเราจะเป็น สาม คูณ ศูนย์จุดแปด คูณ สองร้อย แล้วก็คูณ สอง พอเราคูณเสร็จแล้วนะครับจำนวนน้ำที่ออกมาเนี่ยจะมีหน่วยเป็นลิตรได้ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ ลิตร เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกถังขนาด หนึ่งพัน ลิตรครับ ต้องทำการเผื่อขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้สามารถระบายได้ทัน เท่านี้นะครับทุกๆคนก็คงจะคำนวณขนาดถังบำบัดน้ำเสียด้วยตัวเองได้แล้ว ยังไงเลือกใช้ขนาดถังให้เหมาะสมกับผู้อยู่อาศัยภายในบ้านนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ